ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
อุ้ยน้องโบโบล่ะ
ยังคะ
เป็นหนัง
ขย่งไหมขย่ง
พูดถึงเรื่องนี้นิดนึงเป็นหนังแนวไหนอะไรยังไง
ก็เป็นหนังผีค่ะ ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนบทบาทครั้งแรกกับการเล่นภาพยนตร์ที่เป็นหนังผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้เราจันดารามาเรื่องนี้เป็นผีเลยมันค่อนข้างจะแบบแตกต่าง
ก็เห็นว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีนะคะ เพราะว่าตามความรู้สึกเองอย่างที่หญิงเคยบอกไปว่าจริงๆอยากรับได้หลาย ๆ บท แล้วจริงๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความหลอนมันมีเรื่องของไซโคเรื่องของโรคจิตเรื่องของอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยหญิงรู้สึกว่าเป็นบทที่อยากเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะอยากทำอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
มีความเซ็กซี่ให้เห็นหรือเปล่า
มีแต่คงไม่ได้เยอะค่ะ เพราะว่าด้วยหนังเป็นหนังผีอาจจะมีเซ็กซี่แบบเป็น love scene นิดหน่อยไม่มากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆก็คงเป็นเรื่องของ acting ที่มันซับซ้อนลึกๆหน่อย
นี่ต้องทำการบ้านหนักขึ้นไหมครับพี่
หนักขึ้น เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เรียกได้ว่ามันลึกมากจริงๆสำหรับตัวละครหญิงรับเป็นตัวละครชื่อจุ๋มนะคะก็เป็นแฟนพระเอกที่มีความลึกลับซับซ้อนมากๆซ่อนอยู่ซึ่งบอกไม่ได้เดี๋ยวรอภาพยนตร์
รู้สึกถูกใจตรงไหนพี่ถึงตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้
อย่างที่หญิงบอกค่ะตัวบทจุ๋มเขาลึกลับมากๆคือเขามีหลายหลายชั้นมากค่ะต้องตีความเยอะแล้วก็ด้วยบทเนี่ยมันมีบทสรุปที่พลิกไปพลิกมาเยอะแล้วมันท้าทายฝึกเยอะค่ะก็ทำความเข้าใจกับบททำความเข้าใจกับตัวละครแล้วก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วเหตุและผลอะไรกับการกระทำยังเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ต้นจนจบเรื่อง
ร่วมงานกับพี่ป้อง
ใช่ค่ะก็ยังไม่เคยร่วมงานกันเลยค่ะแต่ว่ารู้จักพี่เขาแบบในงานแต่ก่อนเราเล่นละครเวทีของพี่บอยอะไรเงี้ยก็เคยได้เจอบ้างอะไรเงี้ยในตึกในแกรมมี่บ้างใช่
ช่วงนี้งานแน่นมากๆ
ค่ะ
นี่7 วันรวดเลย
ใช่ค่ะ บินบ่อยค่ะกลัวเครื่องบินที่มาใช่ค่ะ
งานเยอะอย่างนี้ก็แบบว่าบางคนเขาก็แบบเมามาว่าแบบพองานเยอะเหมือนแบบเลือกรับงาน
โอ้ยไม่หรอกค่ะหญิงไม่เลือกค่ะหญิงบอกได้เลยเพราะว่าหญิงเป็นคนไม่เลือกงานหญิงเลือกไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยการที่เป็นนักแสดงหญิงว่าคนที่เลือกงานให้เรามากกว่า
ล่าสุดก็เหมือนแบบมีคนมาว่าเหมือนค่าตัวอัพขึ้นงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้น โอ้ย ไม่ค่ะไม่ค่ะค่าตัวยังเท่าเดิมค่ะแต่ว่าอย่างที่หญิงบอกคือถ้าถามว่าในส่วนของการรับคอนเสิร์ตหญิงก็ขอยอมรับว่าหญิงรับน้อยลงจริงๆเนื่องจากว่าพอเราทำงานที่มันเป็นภาพยนตร์หรือละครนะคะบางทีแต่ก่อนเรารู้สึกว่าเราไหวด้วยอายุ ด้วยวัยอย่างเงี้ยตอนนี้คือถ้าสมมติเลิกกอง4 ทุ่มแล้วต้องมารับคอนเสิร์ต midnight เสร็จตี 2เงี้ยเพื่อที่จะกลับมานอนเพื่อตื่นเช้ามาถ่ายละครหรือภาพยนตร์ต่อตอน6 โมงเช้า
ค่ะ
คือมันไม่ไหวจริงๆพี่แล้วก็ปกติก็รับช่วงนี้รับแต่อีเวนท์ที่มีร้องเพลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆก็ยังรักงานที่เป็นคอนเสิร์ตอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าณช่วงเนี้ยคือมันคงยังไม่สามารถที่จะรับได้เต็มๆอะไรเงี้ย
จริงๆมีเกณฑ์ในการเลือกงานยังไงบ้างว่าเราจะรับไม่รับ
ถ้าเป็นละครเนี่ยหรือภาพยนตร์หญิงเลือกจากบท เลือกจากบทแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับหญิงก็จะชอบถามผู้กำกับตลอดว่าทำไมพี่ถึงคิดว่าเป็นหญิงคือหญิงเป็นคนที่ชอบทำงานกับคนที่ เขาเชื่อเราอะไรเงี้ยคือหญิงไม่ได้ว่าแบบเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของผู้จัดการต้องคุยอะค่ะเพราะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมาบอกหญิงเองว่าพี่เมย์ก็จะบอกหญิงเองว่าพี่เขามามีแค่นี้นะหญิงโอเคไหมถ้ามันต้องสมมติอย่างเคสงานที่มันต้องอาจจะต้องมี erotic อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ขอเพิ่มมากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มากจนน่าเกลียดอะไรเงี้ยอย่างตัวอย่างพูดง่ายๆอย่างตัวค่ายที่หญิงเล่นอยู่ก่อนนะคะหญิงก็มีงานต่อเนื่องซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวหญิงเองก็ไม่ได้ว่าไม่น่ารักกับ เขาเรียกว่าอะไรลูกค้าเหรอหรือบอสหรืออะไรเงี้ยใช่
ค่ะเห็นเขาบอกว่าเหมือนแบบพอคือเราอยากจะเหมือนแบบอยากจะทำงานเยอะๆก็กลัวว่าถ้ามีเรื่องหัวใจเข้ามาแล้วมันจะแบบฉุดเรื่องงานเราหรือเปล่า
ก็จริงค่ะ
ก็เลยพักไปเลยใช่ไหมคะพี่หญิง
ใช่ก็ไม่ถึงกับพักคือก็มีคนคุยมีอะไรแต่ว่าอย่างที่หญิงบอกแหละว่าณวันนี้คือถ้าหญิงได้มีโอกาสทำงานเยอะขึ้นได้มีโอกาสทำงานกับหลายๆคนมีใครอยากร่วมงานกับหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหญิงก็อยากทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ก่อนอย่างที่หญิงบอกว่า จริงๆหญิงเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำกับการเป็นนักแสดงค่ะนี่มันคือปีที่2ของหญิงแล้ว เรารู้สึกว่าเราโชคดีเรามีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่หลายๆค่ายผู้จัดหลายๆคนที่แบบ เมตตาอยากเห็นอยากทำงานกับเราอะไรเงี้ยแค่นี้หญิงก็มีความสุขมากแล้วดังนั้นจริงๆหญิงไม่อยากปฏิเสธใครเลยค่ะในมุมของการทำงาน
ที่ผ่านมามีคนแวะเข้ามาคุยบ้างไหมพี่หญิง
อย่างนี้ผู้ใหญ่
อะไรนะคะ
ที่ผ่านมามีคนแวะเข้ามาคุยอะไร
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปศึกษากันหญิงว่ามันต้องมีเวลาที่จะได้ไปไหนมาไหนได้ศึกษากันพอมันไม่ได้มีเวลาศึกษากันมันก็ไม่รู้จักกันอ่ะมันก็
แสดงว่าปฏิเสธไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
หญิงอะเหรอ อุ้ยหญิงหน้าอย่างนี้ปฏิเสธใครได้ ไม่ หญิงไม่ถึงกับปฏิเสธค่ะคือคุยเหมือนเป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเรางานน้อยลงหรือว่ามีเวลาได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คงจะมีการพัฒนาแต่ว่าณวันนี้ก็ทุกคนก็เป็นเพื่อนกัน
ขอเรียกว่าตอนนี้ขอห่วงงานก่อน
ผลงานค่ะขอลุยงาน
คุณแม่ไม่ได้สั่งห้ามใช่ไหมคะเรื่อง
โอ้ยแม่เป็นห่วงมากเลยค่ะเพราะเพื่อนเริ่มทยอยแต่งงานไปทีละคนจากเบลแล้วไม่แน่ปลายปีอาจจะมีเจนนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็เริ่มสันหลังจากที่ไม่เสียวตอนนี้เริ่มเสียวเบาๆ
อาน้อยมีคำถามไหมครับพี่หญิงอาน้อยมีคำถามไหมครับเรื่อง
อะไรนะคะ คุณแม่เหรอคะช่วงนี้หญิงก็ให้แม่รับละครลืมเลยค่ะแม่จะได้ไม่ต้องว่างถามหญิงอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
แสดงว่าเราปิดใจ
ไม่ปิดนะหญิงไม่ปิดนะหญิงเป็นคนเปิดพอสมควรเพียงแต่ว่าหญิงว่ามันเป็นเรื่องของระยะเวลา โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว